สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำให้รู้จักกับพันไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ คนไทยรู้จักกันดีครับ อันนี้คือดอก เล็บมือนางนะครับ ดอกเล็บมือนางนี่เป็นพันไม้ที่ เรียกว่าประจำถิ่นในบ้านเรานะครับ ออกดอกใหม่ๆ ก็จะเป็นสีขาวแกมชมพูนะครับ พวกนี้พวกที่ออกดอกใหม่ๆครับ พอ อายุของดอกมากขึ้นนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีออก ชมพูแกมแดงนะครับ ผมเคยเดินป่าในบ้านเราเนี่ยนะครับ ก็พบ เจ้าเล็บมือนางนี่นะฮะขึ้นตามป่านะครับ แต่นั้นกลีบดอกก็จะยาวกว่าแล้วก็เป็น ชั้นเดียวฮะไม่ ไม่ได้เป็นดอกซ้อนเหมือนกับดอกพวกนี้นะครับ ฮะอันนี้คือใบของ เล็บมือนางนะครับที่ใบใหญ่ๆแล้วก็ออก ตรงข้ามกันนั่นนะครับนั่นนะ เล็บมือนางนี่นะครับก็ เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ แก้พวกโรคตาง ซางนะฮะซางหรือตานขโมยนะครับในเด็ก ก็เป็นพันไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ มีประโยชน์ แถม เคยไปอ่านบอกว่าใบก็สามารถจะเอามา ใบอ่อนยอดอ่อนเนี่ยสามารถจะเอามา ทานได้นะครับ ก็อันนี้เป็นความรู้ความความรู้ใหม่ที่เคย ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ครับยอดอ่อนแล้วก็ ใบอ่อนนี่สามารถจะเอามาทานได้นะครับ มันเป็นไม้เถาที่ ขึ้นง่ายปลูกง่ายตายยากครับ ต้นที่เห็นนี้นะครับก็อายุ มากกว่าสามสิบปีแล้วครับ ไม่ว่าคุณจะตัดคุณจะฟันอย่างไรนะครับมันก็ยัง จะขึ้นมาอีกนะฮะ วิธีการกำจัดถ้าสมมติว่าคุณไม่ต้องการแล้วนะครับ ก็คือ คุณจะต้อง ขุดรากถอนโคนลงไปลึกๆเลยนะครับ แล้วก็จะกำจัดต้น เล็บมือนางได้นะครับ ข้อเสียของเล็บมือนาง ก็คือ กำจัดยาก อ่า ถือว่าเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ประการที่สองก็คือ ในบางฤดูก็จะมีผีเสื้อมาไข่ไว้ แล้วก็จะมีตัวหนอนที่มีขนนะฮะ ก็อาจจะเป็นที่น่ารำคาญของของเราได้นะฮะ เท่าที่ผ่านมาผมก็ไม่ค่อย รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาสักเท่าไหร่นะครับ ก็ยังยินดีที่จะปลูก เล็บมือนางเอาไว้ ครับ